คำว่าปัญจมหาวิโลกนะก็จะหมายถึงการพิจารณาหรือการตรวจดูความเหมาะสมของสถานการณ์โลกอันยิ่งใหญ่ห้าประการด้วยกันนะครับ เมื่อใกล้ถึงเวลาที่พระเจ้าจะอุบัติขึ้น เทพเทวดาทั้งหลายจึงอาราธนาให้เทพบุตรที่บำเพ็ญบารมีในสวรรค์เนี่ยให้มาจุติยังโลกมนุษย์ จึงทรงพิจารณาถึงความเหมาะสมนะครับห้าประการด้วยกัน อันที่หนึ่งก็คือการอันควร หมายถึงเวลาก็คืออายุของสัตว์โลกเนี่ยจะต้องอยู่ในช่วงหนึ่งร้อยถึงหนึ่งแสนปีนะครับ ถ้ามนุษย์ อายุมากกว่าหนึ่งแสนปีก็จะไม่เข้าใจเรื่องเกิดแก่เจ็บตาย เนื่องจากว่าอายุยืนยาวเกินไป ก็มีความประมาท เมื่อพระเจ้าเทศนาเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาก็จะไม่เชื่อนะครับ แต่ถ้าเกิดมนุษย์อายุน้อยกว่าหนึ่งร้อยปี ก็จะมีจิตใจที่หยาบกระด้าง มีกิเลสหนา อายุน้อยทำให้ไม่มีเวลาศึกษาธรรมะก็ตายแล้วนะครับ อันที่สองก็คือทวีปอันควรนะครับ ทวีปที่ มีทั้งหมดสี่ทวีปก็คือชมพูทวีป อมรโคยานทวีป อุตรกุรุทวีป แล้วก็ บุพวิเทหทวีปนะครับ ก็จะมีชมพูทวีปเนี่ยนะฮะจะเป็น ทวีปที่ มีผู้ที่จะได้มาบังเกิดนะฮะก็คือเป็นพระเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าก็คือพระเจ้าที่ไม่ได้สั่งสอนผู้อื่น แล้วก็พระอรหันตสาวกทั้งหลายก็จะมาเกิดในทวีปนี้เท่านั้นนะครับ อันที่สามก็คือประเทศอันควร ทรงพิจารณาเห็นว่ามีแต่มัชฌิมประเทศนะครับ จะเป็นที่เกิดของพระสัพพัญญูทั้งปวง แม้แต่พระเจ้าจักรพรรดิกษัตริย์ พราหมณ์คหบดีทั้งหลายก็จะเกิดในมัชฌิมประเทศนะฮะก็คือที่อินเดียเนี่ยฮะ อันที่สี่ก็คือตระกูลผู้ให้กำเนิดอันควรนะครับ ในยุคนั้นสกุลไหนสูงสุดก็จะทรงเกิดในสกุลนั้นนะครับ ซึ่งสกุลหรือวรรณะ ที่สูงสุดในขณะนั้นก็คือวรรณะกษัตริย์นั่นเองนะครับ ก็จะมาบังเกิดในวรรณะกษัตริย์ อันที่ห้าก็คือมารดาผู้มีอายุอันควรนะครับ ผู้ที่จะเป็นมารดาของพระโพธิสัตว์เนี่ยจะต้องบำเพ็ญบารมีมาถึงแสนกัปบริบูรณ์ เมื่อเกิดมาแล้วต้องรักษาศีลห้าบริสุทธิ์ ตลอดกาลเป็นนิจนะครับ ก็ทรงพิจารณาเห็นว่าพระนางสิริมหามายา พระมเหสีแห่งพระเจ้าสุโธทนะ มีคุณสมบัติครบถ้วน จึงควรเป็นพระมารดาของพระองค์นะครับ อันนี้จะเห็นว่า ศีลนะครับ แล้วก็การให้ทานเนี่ยเป็นพื้นฐานเลยในเรื่องของพุทธศาสนานะครับ ถ้าขาดสองอันนี้แล้วเนี่ยจะก้าวต่อไปเนี่ยในเรื่องของสมาธิในเรื่องของปัญญาเนี่ย ค่อนข้างจะลำบากนะครับ ถ้าทานแล้วก็ศีลเนี่ยไม่แน่นพอนะครับ ในคืนวันเพ็ญเดือนแปดเมื่อพระนางศรีมหามายาเข้าบรรทมตอนใกล้รุ่งก็สุบินนิมิตก็คือฝันไปว่าท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ได้ยกพระแท่นที่พระนางบรรทมเนี่ยไปที่ป่าหิมพานต์แล้วมีเทพธิดา พาพระนางเสด็จไปสรงน้ำในสระอโนดาตชำระล้างมลทินแล้วเปลี่ยน อาภรณ์เป็นของทิพย์ลูบไล้ด้วยเครื่องหอมประดับด้วยดอกไม้อันเป็นทิพย์แล้วอัญเชิญพระนางเสด็จไปบรรทมในวิมานทองบนยอดภูเขาเงิน ที่บริเวณใกล้ๆที่ภูเขาทองลูกหนึ่งนะครับ มีพญาช้างเผือกเชือกหนึ่งลงมาจากภูเขาทองมาที่ห้องบรรทมของพระนาง ชูงวงถือดอกบัวที่มีกลิ่นหอม มากระทำประทักษิณรอบเตียงบรรทมสามรอบ นะฮะก็คือมาเดินเวียนขวาเนี่ยนะครับ แล้วก็เข้าสู่พระอุทรก็คือเข้าท้องของพระนางเนี่ยเบื้องขวานะฮะซึ่งถือเป็นการเสด็จจุติ ในพระครรภ์เวลาเดียวกันก็เกิดแผ่นดินไหวในรัศมีสว่างทั่วทิศนะครับการเกิดแผ่นดินไหวนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแปดสาเหตุที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวนะครับ หลังจากที่พระนางสิริมหามายาทรงพระครรภ์เกือบสิบเดือนนะครับก็มีความปรารถนาจะเสด็จกรุงเทวทหะโดยถือเป็นประเพณีพราหมณ์ที่ว่าภรรยาเมื่อมีครรภ์จะไปคลอดยังเรือนสกุลเดิมของตนเองนะครับจึงได้กราบทูลขอพระราชานุญาตจากพระเจ้าสุโธทนะ ออกจากนครกบิลพัส จนกระทั่งถึงเขตป่าลุมพินีพระนางปรารถนาจะเสด็จพักผ่อนเพื่อชมอุทยานณบริเวณใต้ต้นสาละ วันนั้นเป็นวันที่ใกล้เที่ยงของวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกขณะที่พระนางชมอุทยานก็ปรารถนาจะจับกิ่งสาละก็เกิดปวดพระครรภ์ ทางเจ้าหน้าที่ก็จัดการสถานที่ให้ พระนางก็ประทับยืนโดยมีพระหัตถ์ทางขวา เกี่ยวกิ่งสาละ หันพระพักตร์ทอดพระเนตรไปทางทิศบุรพาก็คือทิศตะวันออกแล้วประสูติพระราชโอรส เมื่อพระมหาบุรุษประสูติจากพระครรภ์ยังไม่ถึงพื้นดินท้าวมหาพรหมทั้งสี่จากสวรรค์ชั้นสุทาวาสก็นำตะข่ายทองมารองรับพระวรกายขณะนั้นท่อน้ำอุ่นและก็เย็นก็หลั่งลงมาจากอากาศสงพระมารดาและพระบรมโพธิสัตว์ ไม่นานพระบรมโพธิสัตว์ก็เสด็จลุกขึ้นประทับยืนด้วยพระบาททั้งสองแล้วทอดพระเนตรไปทั่วทั้งสิบทิศไม่เห็นใครที่มีบุญบารมีเสมอพระองค์ จึงหันพระพักตร์ไปยังทิศอุดรก็คือทิศเหนือนะครับ เสด็จพระราชดำเนินด้วยพระบาทเจ็ดเก้าแล้วทรงบรรลือสีหนาทเปล่งอาสภิวาจาซึ่งหมายถึงวาจาอันองอาจด้วยพระสุรเสียงอันไพเราะดุจเท้ามหาพรหม บอกว่า แปลเป็นไทยนะครับบอกว่าเราจะเป็นผู้เลิศที่สุดในโลก เราจะเป็นผู้ที่เจริญที่สุดในโลก เราจะเป็นผู้ที่ประเสริฐที่สุดในโลก การเกิดของเราครั้งนี้เป็นชาติสุดท้ายบัดนี้จะไม่มีภพใหม่อีก พระชาติที่พระบรมโพธิสัตว์ประสูติจากพระคันมารดา แล้วเปล่งอาสภิวาจามีสามพระชาติก็คือพระชาติที่เกิดเป็นพระมโหสถ พระชาติที่เกิดเป็นพระเวสสันดร แล้วก็พระชาติที่เกิดสุดท้ายที่จะตรัสรู้นั่นเองนะครับ ในวันที่พระบรมโพธิสัตว์ประสูตินั้นมีมนุษย์และสัตว์และสิ่งของ ที่เป็นสหชาติก็คือบังเกิดในวันเดียวกันเจ็ดประการด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง พระนางยโสธราพิมพา ซึ่งเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าสุปพุทธะและพระนางอมิตา สอง เจ้าชายอานนท์ซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุโกธนะและพระนางกิสาโคตมี สาม อมาตย์กาลุทายี ผู้ที่ตอนหนึ่งเนี่ย ได้ไปนิมนต์พระเจ้าให้เสด็จมาที่กรุงกบิลพัส สี่ ก็คือนายชนะ ซึ่ง ได้พาเจ้าชายสิทธัตถะพร้อมม้ากันทกะออกบวช ห้า ก็คือม้ากันทกะ หก ก็คือต้นโพที่เป็นที่ตรัสรู้ของพระเจ้าที่พุทธคยา แล้วก็เจ็ดขุมทองทั้งสี่ นะครับ ภายในบริเวณสวนลุมพินีนะครับ ก็จะมี ที่สำคัญอยู่ก็คือเสาพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ ซึ่งอยู่ทางซ้ายมือนะฮะ แล้วก็มายาเทวีวิหารนะฮะ ซึ่งปัจจุบันได้ ตกแต่ง ใหม่ขึ้นมานะครับ ก็เพิ่งจะเปิดให้เข้าชมได้ไม่นานนี่เองนะครับ แล้วก็อันที่สามก็คือสระโบกขรณีนะครับ ก็คือสระที่มนุษย์ขุดขึ้นมานะฮะ หมายถึงสระบัวก็ได้นะครับ ในรูปนี้ก็คือเสาพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ แล้วก็ด้านบนนี้ก็คือมายาเทวีวิหารนะครับ เสาพระเจ้าอโศกนี้จะมาปักอยู่ที่ตรงตำแหน่งที่ กึ่งกลางระหว่างกรุงกบิลพัสและก็กรุงเทวทหะนะครับ ก็คือเป็นชายแดน เขตของสองเมืองนี้นะฮะ แล้วก็ ในสมัยที่พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยนะครับ ได้มาปักเนี่ยก็คืออยู่ในช่วงพศสองร้อยสามสิบหกนะครับ ก็คือ หลังจากพระเจ้าปรินิพพานได้สองร้อยสามสิบหกปีนะครับ ส่วนรูปนี้จะเป็นมายาเทวีวิหารนะฮะ จะเป็น วิหารที่ก่อสร้างด้วยอิฐกับปูนนะครับ เป็นอาคารยกระดับ ส่วนด้านล่างของวิหารนี้จะเป็น ซากอิฐซึ่งหน่วยงานได้ทำทางเดินนะครับ เราเดินลอดเข้าไปข้างใต้เนี่ยนะฮะ เป็นทางเดิน ด้านในนี่ก็จะมี หินแกะสลัก เป็นท่วงท่าที่พระนางสิริมหามายาพุทธมารดาเนี่ยยืนประทับเหนี่ยวนะครับ ก็คือรูปนี้ เหนี่ยวกิ่งสาระพร้อมทั้งผู้ติดตามนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเจ้าชายสิทธัตถกุมารกำลังก้าวพระบาทบนดอกบัวนะครับ ส่วนด้านล่างของตรงนี้นี่นะครับ ก็จะเป็น รูปรอยเท้า ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นรอยเท้ารอยพระพุทธบาทหรือเปล่า หรือว่าเป็นรอยเท้าของคนในสมัยพุทธกาลนะครับ เขาก็ทำตู้กระจกขึ้นมากั้นไว้นะครับ ตรงนี้ด้านที่เรามองอยู่นี้ก็จะเป็นลูกกรงนะครับ อันนี้มองลงไปข้างล่างนะฮะ ซึ่งก็มีคนถามว่าแล้วจะทราบได้ไงว่าเป็นรอยเท้าในสมัยพุทธกาลนะครับก็เอาดินไปพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ก็ ทราบว่าเป็นดินในสมัยพุทธกาลนะครับ